ระบาดนี้4กับ0เฮ็ดจังไดไว้ก็มาเด้องวดนี้
4และ0
4กับ0เฮ็ดจังไดไว้ก็มาล้าน % เลยล่ะงวดนี้
มั่นใจนะพ่อ 40 มาล้าน
มัน
% เลย
4กับ0เป็นเลขติดสิมาแท้ๆบาทนี้
บ่บนกับล่างเนาะพ่อ
เลข4ก็มา4มา6สูตรเลข0ก็มา6สูตรเพราะฉะนั้นสิมาทั้ง2ตัวก็บ่ฮู้ มันเป็นฐานที่สงสัยแฮงมันมาหลายแม่ทั้ง2ตัวถ้ามันมาเกี่ยวนั้นมันมา6สูตรนั่น เลข8มา6สูตรเลข6มา6สูตรมันออก87แล้วก็ออก56เห็นบ่
ครับ
มันมาอย่างละ6สูตรซ้ำกันมันออกมาทั้ง2ตัวเลยบาทนี้มันสิมาทั้ง2ตัวกับหมู่เดียวมันติดหลายไหมที่ว่าเลข6นี่บ่มั่นใจว่ามันสิมาได้เที่ยว แต่ว่าพ่อก็บอกไปซื้อบ่เข้าใจว่ามันสิมาได้เพราะมันติด5สูตรเลข6เลข6มันติดอยู่นี่5สูตรบ่คิดว่ามันสิไป คิดย่านมันล่วงกับ5สูตรนี่
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็มาพบกับช่องทรัพย์เทวดานะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาลงคลิปนะครับ ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้คอยติดตามรับชมนะครับ อันนี้ก็มาเจอกันนะครับ วันนี้แอดก็จะไปติดตาม ตัวเลขสูตร ของพ่อสมศักดิ์ให้ FC ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับงวดนี้ ในวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะครับผม วันนี้แอดก็จะโทรไปหาพ่อสมศักดิ์นะครับ วิดีโอคอลไปหาพ่อสมศักดิ์เพื่อ ไปติดตามแนวทางเลขสูตรของพ่อสมศักดิ์ฝาก FC ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตาม รับชมพร้อมๆกันนะครับผมไปเลยครับ
เขียนหลักหน่วยบนไว้
หน่วยบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยว
บาทในกลักสิบบนบาท หลักหน่วยบนหลักสิบบน บาทกับหลักหน่วยล่างหลักสิบล่าง
หน่วยบน หน่วยบนกับ10บนเนาะ
สิบบน
ครับ
หน่วยล่าง
หน่วยล่าง
กับสิบล่าง
หน่วยล่าง10ล่าง
บาดนี้หน่วยบนมี
ครับหน่วยบน
3
3
แล้วก็3แล้วก็0
0ครับ0แล้ว
บาดนี้หลัก10บน6
6กับเอียงครับ
ตัวเดียว
6ตัวเดียว
บาทหลักหน่วยล่าง
หน่วยล่าง ครับ
4กับ7
4และ7
หลัก10ล่าง
ครับ
9 9ตัวเดียว
หลัก10ล่าง9
เด่นหน่วยบนบาทนี่วงกลมไว้0
เด่นหน่วยบน0
เด่นหน่วยล่าง4
หน่วยล่าง4
และ3
4แล้วก็มี 3 พร้อมป่ะไหมพ่อ
วงกลมไว้ วงกลมขีไว้
4แล้ว3เนี่ยครับ
3นี่มันเป็นตัวร่อง4มันอยู่ในหน่วย
3อ๋อมันจะมี4 7 3บ่ครับ
ครับมันสิมีหลัก10สิมีเข้าตัวเดียวข้างล่างนี่
อ๋อ หลักหน่วยที่มี3พร้อม
มี3มีสะหลักหน่วยล่างนี่สี่บ่เป็น3สี่มี4กับ7 หลักหน่วยล่างนี่
ครับ 4กับ7
สี่มี4กับ7แต่ว่ากลุ่ม4ไว้
ครับ3บ่ต้องเอาบ่ครับ
พอ3มันบ่เป็นทางมัน3มันอยู่ข้างบนหมด3มันอยู่ข้างบนมันอยู่หน่วยบนกับ0มันอยู่น้ำกันมันอยู่บน คือสิง่ายเลยเนาะบาดนี้เนาะ
ครับแล้วก็ถ้าจับตัวเด่นมาใส่กันเนี่ยล่ะพ่อ
จับตามนี้เลย
จับคู่ได้บัดนี้จับคู่จังไดจับ
เลข จับ6 6นี่กะ6นี่ก็ยืนใส่0ก็ยืนใส่3
อ๋อตัวบนแม่นบ่ครับ6 ใส่3 ใส่0
นั่นครับ ยืนใส่0แล้วก็ยืนใส่3แล้วว่านี้ หลักหน่วยล่างกะเอาเก้ายืนใส่4ก็ยืนใส่7 แต่บาทนี่เอาหลัก10ต่อ10บนมายืน10ล่างบาทนี่ก็สิเอา9 93บาท
ถ้าสมมติ ตัวล่างเนี่ย10 ล่างแม่นบ่ครับ
นั่นล่ะเสียวขึ้นไปใส่บน
ล่างเอาไป
สิขึ้นใส่ 93สิใส่ 94ล่ะใส่90
เป็น 93 93 94
94 90
94 90ภาพคือหายพ่อ ภาพมันหาย
โอ้
เอาต่อเลยพ่อ เพิ่นทด
เอาจังซี่บาดนี้
ฮอด
ตั้งแต่หลัก10 ล่างขึ้นใส่บนหัน
ฮอด ฮอดเก้าแล้ว
แล้วก็ลัก บนใส่บน
พ่อตอนนี้ได้93 94 90เห็นบ่ บ่จับใส่เจ็ดนำบ่เอาเก้าเก้าจับใส่เจ็ดนำแม่นบ่
ตามที่จริง เลข7กับเลข9มันตัวละสูตรมันบ่น่าสิไปนำกันที่ถือตัวใดตัวหนึ่งแค่ตัวเดียวบ่น่าสิเข้าคู่ แต่ว่าก็สมควรสิจับใส่เป็น9 7อยู่
เพื่อไว้แม่นบ่ครับ
แต่ว่า
เพื่อไว้เนาะ
บ่ มัน ตัวละสูตรมันบ่ถือหลายๆเลข4มาเบิดตั้ง6สูตร
อืม
ตัวนั้นตัวมันสิมาอยู่แล้ว เลข9นี่มันเป็นตัวหลัก10บาท ตัวหลักหน่วยตัวนั้นมันเป็นเลข7คันเป็นเลข7แต่มันบ่น่าสิมาเพราะว่าเขามาหลายกว่ามันแล้ว มันมี4มาแล้ว6สูตรมันมาหลายกว่ามัน
ครับ
เลข4สิเป็นตัวมาเลข7บ่น่าสิมาเลข9มันก็สิยิงใส่เลข4เลย แล้วกับยิงใส่ข้างบนพร้อมมาเอาหลัก10ตัวเดียวถ้ามันไปบนถ้ามันไปล่างไปบนอวยมันเลย มันสิมีเลขอยู่93นี่สูตร1 93 94 90คือออกสูตรหนึ่งให้ได้เด้นี่ สีออกให้ได้สูตรหนึ่งแล้วก็สีสูตรที่สองสิออกบนหรือล่างกับบ่ฮู้43 70นี่สิไปบนหรือล่างยังบ่ฮู้นี่ สิออกคู่หนึงนี่
ครับ
43กับ70 70 07 43 34นี่มันสิไปคู่หนึงให้ได้บ่ฮู้ว่ามันสิไปบนหรือล่าง แต่ว่า93 94 90นี่กลับนำนี่มันเป็นเลขหกคู่นี่
ครับ
เชื่อว่าสิไปล่างแท้ๆล่ะ แต่ว่าก็จะไปมั่นใจปานนั้นเชื่อมันสิไปทั้งบนนำก็ได้
แม่นครับ
มันถือแล้วอยู่นี่
งวดว่าหันกับเขา 72เนาะแต่พอบอกว่าเป็นรางเนาะเป็นสูตรของรางแต่มันผันขึ้นบนเนาะ
นะ มันไปขึ้นบนจังว่าเด็กสองมันมีสูตรเดียวเห็นบ่เด็กสองกับเด็กสามบ่ไปนำกันเพราะว่างวดแล้วมา
ครับ ครับ
สองกับสามบ่ไปนำกันเพราะยังสองยิ่งได้แค่เจ็ด มันคันไปกลับพร้อมมันไปเจ็ดสองมันฟาดขึ้นบน เพราะฉะนั้นมันเป็นได้จังสั่นจังว่าพอคุยให้เบิดเลยเดียว ระบาดนี้4กับ0เฮ็ดจังไดไว้ก็มาเด้องวดนี้
4และ0
4กับ0เฮ็ดจังไดไว้ก็มาล้าน % เลยเหรองวดนี้
มั่นใจนะพ่อ40มาล้าน
มัน
% เลย
4กับ0เป็นเลขติดสิมา แท้ๆบาทนี้
บ่บนกับล่างเนาะพ่อ
เลข4ก็มา4มา6สูตรเลข0ก็มา6สูตรเพราะฉะนั้นสิมาทั้งสองตัวก็บ่ฮู้ มันเป็นฐานที่สงสัยแฮงมันมาหลายแม่ทั้งสองตัวถ้ามันมาเกี่ยวนั้นมันมา6สูตรนั่น เลข8มา6สูตรเลข6มา6สูตรมันออก8 7แล้วก็ออก5 6เห็นบ่
ครับ
มันอย่างละ6สูตรซ้ำกันมันออกมาทั้งสองตัวเลยบาทนี้มันสิมาทั้งสองตัวกับหมู่เดียวมันติดหลายไหมพี่ว่าเลข6นี่บ่มั่นใจว่ามันสิมาได้เที่ยว แต่ว่าพ่อก็บอกไปซื้อบ่เข้าใจว่ามันสิมาได้เพราะมันติด5สูตรเลข6เลข6มันติดอยู่นี่5สูตรบ่คิดว่ามันสิไป คิดย่านมันล่วงถ้า5สูตรนี่ ถ้าสูตรหนึ่งกับ3สูตรมัน3สูตรเข้ามาแค่2สูตร กับสูตรหนึ่งจังสินี่แหละเป็นตะย่านซุ่มสิออก
ครับ
ถ้ามันมีตัวหนึ่งมาหลายสูตรตัวหนึ่งมาแค่สูตรเดียวนั่นมันสิออกตัวหลายสูตร ถ้ามาครบสติมัน
คือจังหวัดว่าหันบ่ครับพ่อคือยังงวดว่าหันบ่ไอ้3หยังก็3กับ8ติ8
บาด
8เด่นหลายกว่าหมู่แม่นบ่ครับงวดว่าหันหรือจังได
เลขแปดมันมาหกมันมาหกสูตรงวดแรกมา
อืม ก็มา8 เนาะครับ
เลขแปดมาหกสูตรมันบ่เข้ามาเลยบ่มันมาอยู่มาข้างล่าง
ครับ
นั่นแหละบาทนี้ เลขเจ็ดมันมาแค่สองสูตรมันมาเห็นบ่
อืม
บาทเลขสามมันมางวดแรกมาแค่ห้าสูตรมันบ่มาเลย
อืม
มันมาแค่สูตรเดียวคือหลักสิบเลขสองมันมามันฟาดใส่กับเจ็ด
แต่งวดนี้มั่นใจ4กับ0เนาะพ่อ
เฮ็ดจังไดไว้ก็มาสองตัวนี่
4กับ 0
เฮ็ดจังไดไว้ก็ติดตัวนึงจะได้มาแน่นอนเลยเหรองวด
ครับผม40ล้าน % เนาะพ่อเนาะ
4กับ0 เฮ็ดจังไดไว้ก็มา บ่ว่าอาจารย์อยู่หม่องใดก็สั่งกัดสองตัวนี่บ่ติดบ่ต้องเล่นเลยงวดนี้พ่อบอกจังซั่นน่ะ
ครับ อันนี้เลขสูตรพ่อจับได้ซ้ำนี่แม่นบ่
ครับ ถ้านั่นนะพอยืนไว้คือ4กับ0 4กับ0บ่ไปน้ำกันยืนแล้วก็7กับ3ต้องมา1ตัวนี่
เอาวิ่ง4และ0เลยแม่นบ่พ่อ
4กับ0นี่วิ่งได้เลย
วิ่ง4และ0
บาด7กับ3จับคุยใส่4กับ0นั่น
วิ่ง 4
จังว่าพอว่ามันสิออก4 3กับ7 0นี่ชุดหนึ่งเดียวหมด
วิ่ง 4 0
บาดนี้ลักหน่วยต่อลักหน่วย ลักหน่วยต่อลักหน่วย70 70 07นี่ อันมาเบิงเลข3กับเลข0เลข3กับเลข0เลข0มันเด่น มันอยู่ฝั่งบนมันเด่นเลข0บาทอยู่ข้างล่างบาทอยู่ข้างล่างมันบ่เด่นเลข7มันอยู่ข้างล่างมันอยู่กับเลข4เลข4เป็นตัวเด่นเลข7มันบ่เด่นมันสิฟาดใส่ อีใส่กับบนหน่วยตัวหน่วยใส่กันแต่ว่าหน่วยของมันโดยตรงมันบ่นิยมไป หน่วยของมันโดยตรงมันบ่นิยมไป
ครับ งวดนี้ พ่อสิฝากเลขสุตรปู่ดำนำบ่หรือจังไหน
สุตรปู่ดำก็สิบ่ลงดอกงวด
เอาแต่เลขสูตรพ่อเลยเนาะ
มันบ่เข้าสองงวด พอสิบ่เข้าเขาจะเอาเลยเขียนพอลง
ถ้าวิ่ง4 0นี่ตัวจับมาใส่นี่มีตัวใดแน่ก็พ่อ
เลข4นี่มันสิติดเลข3
เอา4 3นำบ่
เลข 9 นั่นเลข4ติดเลข3เลข9เด้อ
สมม ติจับคู่
พอจับไปเลข4ติดเลข3แล้วก็ติดเลข9บานเลข7ติดเลข0แล้วก็ติดเลข9เลข0ที่ติดเลข9เลข7เลข0นั่น
ถ้าทั้งหมด 4 4ต้องมา4
ติด
3 4 9บ่ครับ
เลข4มันมี4 3แล้วก็มี9 4นี่เด้4 9นี่เด้ แต่มันบ่ได้กลับพร้อมบ่ได้แต่ว่าเขาก็ต้องกลับไว้คือว่าหนึ่งหันมันเห็นบ่มันกลับ72
4 3 9 4เนาะ
93กับ39 94กับ49 90กับ09มันสิมี6คู่บางหนึ่งหัน27มันออก72เลยว่าหัน เห็นบ่
ถ้า0นี่เอาจับใส่เลข7แม่นบ่พอ
เลข0จับเลข9กับ7 2ตัวคอจับไป
9กับ 7 0 07และ09เนาะพ่อ
นี่ละ70 79 70 9 90 70 90พอบ่ให้ตัวนึงคือ50
กลับทุกตัวเนาะพ่อเนาะกลับ กันไว้เนาะกลับ
กลับทุกตัว ตัวบ่ได้กลับคือ50ถ้าสิลูกเดียว50บ่ต้องกลับเลย
50
50บ่ต้องกลับ
หามาแต่ไสเนาะพ่อ
52บ่ต้องกลับ58บ่ต้องกลับ
หามาแต่ไสเนี่ย
58 53บ่ต้องกลับใส่ตารางอย่างเดียว
งวดนี้เด้
งวดนี้
งวดนี้
58 58 53 50ครับใส่ตารางอย่างเดียวบ่ต้องขึ้นบนเลย ถ้าขึ้นจะ ขึ้นนี่ขึ้น50แค่ตัวเดียว58บ่ต้องขึ้น53บ่ต้องขึ้นดูล่างอย่างเดียว ถ้า50นี่ถ้าสิขึ้นก็ขึ้นไปหาหลักมันอยู่50น่ะมันมี0อยู่ข้างบน มีตัวเดียว งวดนั้นบ่ต้อง มันถือกันละเพราะว่าเอาแค่นี้ล่ะมันสิถือตัวนึงบ่ฮู้ว่าสิไปบนหรือล่างนี่คือ43กับ70สิถือคู่นึง
ครับ
บาทสิถืออีกคู่นึง93กับ94 90มาแท้ๆบ่คู่นึงกับคู่นึงออกแท้ๆงวดนี้
40มั่นใจล้าน % นะครับ
พอมั่นใจเติบดูงวดนี้
ครับผมงวดว่างหันกับมั่นใจ8 8เข้าสูตร6สูตรมาพ่อแล้วก็มา
ครับ
อาจจะมาบนหรือล่างก็ได้แม่นบ่พ่อ
ครับแต่ว่าเที่ยวนี้มันสิมาจังใดจังว่าเบิ่งไว้แบบนี้ แต่เขียนไว้แล้วก็บอกเขาเจ้าเบิ่งเอา
ครับ
พอกำลังสิเฮ็ดนาอยู่บ่มีเวลาไปดอกเด้อเดี๋ยว ยากลำบากหลังพวกเสียหักก็ขุดตั้งแต่หญ้าเอาโลดหญ้าไว้ บ่มีเวลาไปใส่มื้อวานนี่ก็ไปเผาศพหลานว่ามื้อนี่ก็ไปเผาศพหลานอยู่พุ่นมันตกน้ำตายมื้อวาน3ศพ
ครับ ว้า เด็กเด็กน้อยส่ำใดครับพ่อ
เด็กน้อยอัน อยู่ป.5 อยู่ป .4 ป.5
อยู่ป .5
อะไรกัน ที่ลง YouTube อยู่บ้านลงฮอดข่าวพุ่น
บ่ อืม
มันตกน้ำอยู่ซี่ แนวรถเขาไปดูดทรายว่าหันมันเลิกถึง2 เมตรแล้วว่ามันก็เล็กเล็กน้อย มันบ่เคยไปเล่นแล้วมันก็มีหมู่ผู้เคยไปเล่นแล้วไปชวนไป
อืม
เล่นแล้ว ขึ้นก็บ่ได้น้ำมันวันลงอยู่ใต้ก้น บัดถ้าผู้ใหญ่ไปเอาขึ้นมามีแต่ทรายถมอยู่เอ้ยตะลุตุน
โอ้แต่เหลือโตนเนาะ
ตะลุตุนครับตายเบิดทั้ง3คนเลย แห่งพ่วมสูตรพ่วมเฮียนป.5ก็มี
อืม
ผู้ใหญ่หมู่เป็นป.5
ก็ ติดประมาณนี้เนาะพ่อเนาะเลขสูตร เอาแต่เลขสูตรพ่อนี่แหละไปเสี่ยงเบิ่ง ให้ FC
บ่เสี่ยงเลยซื้อเลยซื้อโลด
ครับให้ FC ไป
ซื้อโลด
ลองเบิ่ง ก็เข้ามา
ซื้อโลด
ถ้าสูตรพ่อก็เข้ามา2งวด3งวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สูตรพ่อเข้ามา3งวดแล้วงวดนี้ก็มั่นใจ4กับ0เนาะ4กับ0 พ่อมั่นใจ
สองตัวนี่มันต้องมา4กับ0บ่ตัวนึงเกิดตัวนึงมาแท้ๆเพราะมาเต็มสูตรเบิดแล้วนะ 3กับ6บ่ไปน้ำกันดอกงวดนี่7กับ3ก็สิบ่ไปน้ำกันดอกงวด
ครับ พ่อกินข้าวไป
อันข้าเจ้าก็บ่ได้เมียนพระเขาดอกข้าเจ้าก็นั่งอยู่เต็มอยู่เดียวเลย
เด้ รบกวนพ่อหลายๆขอบคุณหลายๆครับพ่อ
มีพ่อผู้เดียวแล้วออกมาบอกอยู่ข้างนอก
ครับครับขอบคุณหลายๆ
ครับครับ
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพ่อสวัสดีครับขอบคุณครับผม
สวัสดี
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเลขสูตรของพ่อสมศักดิ์นะครับ ที่ได้ วิเคราะห์ออกมานะครับสำหรับงวดนี้นะครับวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้โทรหาพ่อสมศักดิ์นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเลขสูตรจากพ่อสมศักดิ์นะครับที่ ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสำหรับงวดนี้นะครับ ที่แอด ได้นำเสนอนะครับผมตอนนี้แอดก็ได้จดตามที่พ่อได้บอกมานะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชม หน่วยบนนะครับ หน่วยบนก็มีเลข3กับ0นะครับ3กับ0นะครับหน่วยบน อันนี้หน่วยบนนะครับ3และ0สำหรับ10ล่างก็6นะครับ10ล่างเป็น เลข6นะครับ ถ้าจับคู่กันก็ได้60และ63นะครับ60และ63นะครับ สำหรับหน่วยล่างนะครับก็มี4และ7นะครับตัวเด่นก็คือ4นะครับที่แอดได้วงกลมไว้นะครับตัวที่เด่นสุดนะครับ สำหรับ10ล่างก็มีเลข9ครับ ถ้าจับคู่กันนะครับก็เป็น93 94 90นะครับ สำหรับงวดนี้พ่อมั่นใจมากนะครับให้ล้าน% นะครับท่านผู้ชม4และ0ล้าน% ครับสำหรับงวดนี้4และ0ล้าน% นะครับพ่อสมศักดิ์มั่นใจสำหรับงวดนี้ มาแน่ๆครับ ไม่บนก็ล่างนะครับ4และ0นะครับ งวดที่แล้วก็เช่นกันนะครับพ่อก็มั่นใจ8และ3ก็มา8นะครับ และสูตรที่ให้ไว้งวดที่แล้วก็72 72พ่อให้ล่างแต่ไปขึ้นบนนะครับ สำหรับตัววิ่งงวดนี้นะครับ4และ0นะครับ ล้าน% นะครับ ถ้าจับคู่ตัวที่ พ่อวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับก็จับคู่ได้4 3 9 4ถ้าติด0ก็เป็น07และ09นะครับกลับด้วยนะครับ กลับทุกตัวนะครับกลับด้วยนะครับกันนะครับกันพลาด ส่วนตัวแถมให้นะครับตัวแถมให้สำรองนะครับ ก็มี58 53 50พ่อบอกว่า ให้ซื้อล่างนะครับ หรือใครจะซื้อบนก็ไม่เป็นไรนะครับ58 53 50พ่อบอกว่าให้ เล่นข้างล่างนะครับล่างนะครับ สำหรับงวดนี้พ่อมั่นใจยังไงก็มาแน่ๆครับ4และ0นะครับ แต่จะมาคู่กับอะไรนั้น ก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ให้ FC ท่านผู้ชมไปพิจารณาดูนะครับชอบตัวไหนหรือไปเสี่ยงชอบเสี่ยงได้ตัวไหนก็เอาไปจับคู่ได้ไปวิเคราะห์ดูได้นะครับ สำหรับตัวเลข4และ0นะครับงวดนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับเลขสูตรของพ่อสมศักดิ์นะครับพ่อจำยะโสนะครับ ช่วงนี้ต่างคนก็ติดภารกิจนะครับพ่อก็ติด ภารกิจทำ นานะครับช่วงนี้ก็ช่วงลงนานะครับพ่อก็ไม่มีเวลาว่างมาที่ศาลปู่ดำนะครับ ก็ เพื่อ ป้องกันโควิดด้วยนะครับอยู่บ้านนะครับ แอดก็อยู่บ้านก็โทรศัพท์ หาพ่อสมศักดิ์เอานะครับผม สำหรับงวดนี้แอดก็ลงช้าไปหน่อยนะครับก็ขอโทษขออภัยสำหรับ FC ที่รอนะครับ หวังว่าจะไม่ เบื่อหน่าย หนีจากกันไปไหนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ งวดหน้าก็จะพยายามลงให้เร็วขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ และเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภมีแต่ความโชคดีครับถูกหวยถูกรางวัลสำหรับงวดนี้หรืองวดต่อๆไปนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทรัพย์เทวดานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับวันนี้ก็ ขอ อนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ ใน งวดหน้าหรือคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ